สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูฟุกนะครับในวิชาสุขศึกษานะครับระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับอ่าวันนี้เราก็อยู่ในกันในเอ่อบทที่สองเหมือนเดิมนะครับอ่า เราจะมาต่อในส่วนของเรื่องของเพื่อนเนาะหัวข้อเรื่องเพื่อนนะครับอ่า เรามาดูกันนะครับว่ามีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับอ่า ข้อที่ห้านะครับเพื่อนนะครับอ่าเพื่อนสนิทของนักเรียนนะครับมีลักษณะอย่างไรนะครับ เพื่อนเป็นคนที่รักใคร่สนิทสนมกับเราเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจและสนุกเมื่ออยู่ด้วย เพื่อนเป็นผู้ที่ให้ความช่วยเหลือเราคอยปลอบใจและรับฟังความทุกข์ของเรา ดังนั้นเพื่อนจึงมีความสำคัญอย่างมาก เราต้องรู้จักเลือกคบเพื่อนที่ดีเพราะเพื่อนที่ดีจะชักจูงเราให้ทำในสิ่งที่ดี ซึ่งจะทำให้เรามีความสุขอ่าการสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อน การมีสัมพันธภาพกับเพื่อนก็คือการอยู่ร่วมกันกับเพื่อนมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยและทำกิจกรรมร่วมกัน ดังนั้นเราจึงควรสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อนจึงทำให้เราอยู่ร่วมกับเพื่อนอย่างมีความสุขซึ่งเราควรปฏิบัติดังนี้หนึ่งนะครับ มีความสุภาพอ่อนโยนยิ้มแย้มและเป็นกันเองกับเพื่อน สองมีความเข้าใจเห็นอกเห็นใจเพื่อน สามมีความจริงใจ ให้ความช่วยเหลือเพื่อนด้วยความเต็มใจ สี่พูดกับเพื่อนด้วยถ้อยคำที่ไพเราะไม่นินทาว่าร้ายเพื่อน ห้ามีความยุติธรรมไม่เอารัดเอาเปรียบเพื่อน หกยกย่องชมเชยความรู้ความสามารถของเพื่อนอยู่เสมอ เจ็ดรู้จักควบคุมอารมณ์ของตนเองเมื่อเกิดความรู้สึกไม่ดีต่างๆกับเพื่อนเช่นโกรธอิจฉาเป็นต้น อ่าอันนี้คือการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อนเนาะก็คือการที่เราจะอยู่ร่วมกับเพื่อนได้อย่างดีเนาะอ่า ก็คือมีทั้งหมดเจ็ดข้อเนาะก็คือมีการรักษาสุขมีความการรักษาสุข การรักษาเอ่อถ้อยคำสุภาพเรียบร้อยกับเพื่อนเนาะอ่าพูดจาดีกับเพื่อนเข้าใจเพื่อนจริงใจกับเพื่อนอ่า แล้วก็มีความยุติธรรมเนาะไม่เอารัดเอาเปรียบเพื่อนอ่าสมมติว่าเพื่อนมาช่วยงานเราเนาะถ้าเพื่อนเดือดร้อนเนี่ยเราก็ควรไปช่วยเพื่อนเนาะเพราะว่าเราก็ต้องคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะอ่าแล้วก็มียกย่องชมเชยเนาะอ่า อย่างเช่นพอเวลาเพื่อนเราสอบได้ที่หนึ่งของห้องเนี่ยเราก็ไม่ควรที่จะไป พูด เอ่อเราก็ไม่ควรจะไปอิจฉาเขาเนาะเราก็ควรที่จะชมบอก ชมเขาว่าเก่งหรือว่าอะไรอย่างงี้หรือว่าเราอาจจะขอให้เขามาช่วยสอนเราบ้างก็ได้เนาะอ่าอันนั้นก็อาจจะเป็นไปได้เนาะอ่า แต่ก็ไม่ควรไปอิจฉาไม่ควรไปไปเหน็บแนมเขาเนาะอ่าประมาณนั้นนะครับอ่าต่อไปข้อเจ็ด ก็คือรู้จักควบคุมตัวเองเนาะเวลาโกรธเนาะอ่า สำหรับเอ่อในช่วงวัยเอ่อประถมศึกษาปีที่ห้าเนี่ยยังเป็นช่วงที่ยังอารมณ์แปรปรวนง่ายอยู่เนาะบางครั้งเนี่ยเราอาจจะทะเลาะกับเพื่อนในหัวข้อที่มัน เอ่อ ไม่เป็นหัวข้อที่สำคัญเท่าไหร่คือมันอาจจะเป็นหัวข้อเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นเพื่อนเราอาจจะทำยางลบเราหายหรือว่าอะไรอย่างงี้เนาะอาจจะทำยางลบหายหรือว่าทำดินสอเราหักอะไรอย่างงี้อ่าถ้ามันไม่ใช่เรื่องที่ใหญ่มากเกินไปหรือว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ร้ายแรงมากจนเกินไปเราก็อาจจะแค่ เอ่อบอกเพื่อนว่าคราวหลังอย่าทำอีกอะไรประมาณนี้แค่แค่นี้พอเนาะเราไม่ควรที่จะไปโกรธไปเกลียดเพื่อนเนาะไม่ควรจะถึงขนาดนั้นเนาะถ้าอะไรที่มันสามารถเอ่อประนีประนอมกันได้เราก็ควรจะจะพูดคุยกันดีๆเนาะอ่าไม่ควรไปอ่ะไม่ควรไปต่อยเพื่อนไม่ควรไปทุบตีเพื่อนเนาะอ่าเพราะว่าเพราะไม่งั้นเราก็อาจจะทะเลาะกันได้นะครับอ่าอันนี้ก็คือการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับเพื่อนนะอ่าต่อไปนะครับ อ่าต่อไป อ่าต่อไปคือข้อหกนะครับความขัดแย้งกับเพื่อนนะครับอ่านักเรียนรู้สึกอย่างไรครับเมื่อเกิดความขัดแย้งกับเพื่อนอ่าเหมือนเหตุการณ์ที่แล้วเนาะที่ครูเล่าให้ไปเล่าให้ฟังเมื่อกี้อ่าเรื่องอ่า เรื่องอ่าการที่เพื่อนยืมของไปแล้วไม่คืนหรือว่าทำหักอะไรอย่างงี้อ่าก็อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเนาะอ่า โอเคการอยู่ร่วมกันกับเพื่อนนะครับบางครั้งอาจเกิดข้อความอาจเกิดความขัดแย้งกันซึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดความขัดแย้งมีหลายสาเหตุและส่งผลกระทบดังนี้นะครับอ่าเรามาดูข้อแรกนะครับ ก็คือหนึ่งสาเหตุของปัญหาความขัดแย้งกับเพื่อนนะครับ อันแรก คือความเห็นแก่ตัวครับอ่า สองคือพูดจาไม่ดีต่อกัน สามคือการเข้าใจผิดกันสี่ความคิดเห็นไม่ตรงกันห้าความอิจฉาริษยาหกปัญหาในการทำงานเจ็ดมีบุคลิกและนิสัยที่ต่างกันแปดการล้อปมด้อยของเพื่อนเก้าความรู้สึกชอบหรือไม่ชอบเพื่อนคนนั้นคนนี้สิบก็คือการเล่นกันด้วยความรุนแรงหรือหยอกล้อกันรุนแรงสิบเอ็ดคือการไม่รับผิดชอบในหน้าที่ อ่าครูคิดว่าข้อที่ร้ายแรงที่สุดเนี่ยครูคิดว่าน่าจะเป็นข้อนี้นะครับการล้อปมด้อยของเพื่อนเนาะ อ่าคนคนเราเกิดมาทุกคนเนี่ยเอ่อมี เอ่อคนเราทุกคนเกิดมาเนี่ยมีฐานะไม่เท่ากันเนาะ ถึงแม้ปัจจุบันจะบอกว่าคนเราเกิดมาเหมือนกันทุกคนเนี่ยแต่แต่จริงๆแล้วในชีวิตจริงเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันทุกคนเนาะ อาจจะเป็นในเรื่องของฐานะทางบ้านอาจจะเป็นในเรื่องของสภาพร่างกายเนาะที่ปัจจุบัน มันไม่ได้เหมือนกันทุกคนเนาะบางคนอาจจะเกิดมาอาจจะพิการหรือว่าอะไรอย่างงี้อ่าเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรที่จะไปล้อเขาเนาะอย่างน้อยเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกับเราเนาะเราเป็นเป็นมนุษย์ เหมือนกับพวกเราทุกคนอ่าเราก็ควรที่จะคอยช่วยเหลือเขา หรือว่าถ้าเขาอยู่คนเดียวแต่เขาเหงาหรือว่าไงเราก็ควรที่จะไปพูดคุยกับเขาหน่อยเนาะไม่ให้เขาเหงาอยู่คนเดียวเนาะอ่า สำหรับข้อนี้เนาะแล้วก็เรื่องปมด้อยเนี่ยมันมีทุกคนแหละขึ้นอยู่กับว่าเราจะโดนคนอื่นเนี่ยเห็นปมด้อยของเราตอนไหนเนาะอ่าเพราะฉะนั้นเราไม่ควรไปล้อคนอื่นเนาะ อ่า แล้วก็ในส่วนข้อนี้เนี่ยไอ้ไอ้เรื่องการล้อปมด้อยเนี่ยที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีปัญหาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีเหมือนว่าสังคมของเด็กภายในโรงเรียนของที่ญี่ปุ่นเนี่ย เขาจะมีเรื่องของการเกาะกลุ่มกันเยอะมากถ้าถ้าเด็กคนไหนที่ปฏิบัติตัวไม่ ไม่เหมือนคนในกลุ่มเนี่ยก็จะถูกตีตาว่าคนนั้นน่ะเป็นเอ่อมีปมด้อยหรือว่าไม่ใช่ไม่ใช่คนในห้องอ่าทุกคนก็จะเมินเฉยหรือว่าทุกคนก็จะรุมแกล้งทั้งห้องเลยอ่าประมาณนี้นะครับซึ่งทำให้อัตราการ เสียชีวิตของเด็กที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่อนเพิ่มเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากเลย นับตั้งแต่สมัยก่อนเนาะจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังแก้ปัญหานี้ไม่ได้ครับอ่า เพราะว่าก็ยังก็ยังมีให้เกิดให้เห็นอยู่เรื่อยๆ อ่าต่อไปนะครับ อ่าข้อสองนะครับผลกระทบของการขัดแย้งกับเพื่อนอ่า เมื่อกี้เป็นสาเหตุแล้วเนาะเรามาดูผลกระทบกันบ้างอ่าเกิดการใช้ความรุนแรงในการตัดสินปัญหา เพื่อนไม่คบไม่อยากพูดคุยหรือเล่นด้วย เกิดความบาดหมางกันอยู่รวมอยู่ร่วมกันไม่ได้ เกิดการแบ่งแยกออกเป็นกลุ่มๆเกิดความเครียดเกิดอารมณ์เศร้าเมื่อเพื่อนไม่คบ ทำงานทำงานกลุ่มร่วมกันไม่ได้งานไม่ประสบความสำเร็จ ไม่มีคนคอยช่วยเหลือเมื่อเกิดปัญหาอ่าอันนี้ก็คือผลกระทบทั้งหมดเนาะที่เขาเขียนมานะครับอ่า ครูคิดว่าข้อนี้เอ่อครูคิดว่าภายในเนี้ยข้อที่เป็นผลกระทบที่ร้ายแรงที่สุดเนี่ยน่าจะเป็น อืม อาจจะเป็นข้อนี้เนาะ เอ่อเกิดการแบ่งแยกออกเป็นกลุ่มๆเนาะอ่า พอเราเราเกิดการแบ่งแยกกันเป็นกลุ่มๆเนี่ยมันก็ทำให้เกิดเอ่อ ซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยมันจะมีความคิดความความอ่านเนี่ยไม่เหมือนกันเนาะก็คือกลุ่มหนึ่งคิดแบบนี้อีกกลุ่มหนึ่งคิดแบบนี้พอเวลา อ่าอ่าสมมุติว่าเป็นในห้องเรียนเนี่ยสมมุติว่ามีกลุ่มสองกลุ่มเกิดขึ้นในห้องเรียนน่ะถ้าสมมุติว่าครูสั่งงานอะไรไปอะให้คนในห้องทำร่วมกันเนี่ยมันก็จะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันเนาะเพราะว่าทั้งสองกลุ่มเนี่ยมีความคิดที่ไม่เหมือนกันเนาะมันจะไม่สามารถปรับความเข้าใจกันได้อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยครูคิดว่าข้อนี้เนี่ยน่าจะเป็นข้อที่เป็นผลกระทบมากที่สุดเลยในทั้งหมดในข้อนี้เนาะ อ่าต่อไปนะครับเราดูเรื่องต่อไปกัน อ่าต่อไปข้อเจ็ดนะครับพฤติกรรมในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งกับเพื่อนนะครับ อ่านักเรียนใช้วิธีใดในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งครับอ่า สำหรับครูเนี่ยก็อาจจะเป็นการ พูดคุยเนาะพูดคุยเพื่อปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันเนาะเราควรที่จะใช้เหตุผลพูดคุยกันมากกว่าใช้กำลังแล้วก็ใช้ การหยอกล้อหรือว่าการแกล้งกันเนาะอืมมันไม่ค่อยดีเท่าไรเนาะเราควรใช้เหตุผลในการพูดคุยมากกว่า เราจะได้รู้ว่าที่เขาทำไปเนี่ยเพราะอะไรและที่ทำและที่เขาทำให้เราโกรธเนี่ยเพราะอะไรเนาะเราจะได้รู้เหตุผลของเขาด้วยอา โอเคครับปัญหาระหว่างเพื่อนสามารถแก้ไขได้ถ้าทุกคนปฏิบัติตนได้ถูกต้องและเหมาะสมเนาะอ่าเรามาดูข้อแรกกันพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในการแก้ไขปัญหาอ่ามีทั้งหมดเจ็ดข้อเนาะเรามาดูข้อแรกรู้จักให้อภัยผู้อื่นเมื่อทำผู้อื่นทำผิดอ่า สองคือไม่ใช้กำลังในการตัดสินปัญหาสามมองโลกในแง่ดีอยู่เสมอ สี่พูดกันด้วยถ้อยคำไพเราะ ห้ายอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น หรือของเพื่อนนะครับหกควบคุมอารมณ์ของตนเองเมื่อมีปัญหาเจ็ดยอมรับผิดเมื่อทำผิดและกล่าวคำขอโทษอ่าผมคิดว่าอ่าพฤติกรรมที่สำคัญที่สุดเนาะในในข้อนี้เนี่ยผมคิดว่ามีสองข้อ ที่ที่เป็นพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในการแก้ไขปัญหาเนาะก็คือมีอันแรกก็คือการยอมยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นเนาะ ก็คือถ้าเรารู้จักการที่เราถ้าถ้าเรารู้จักที่จะรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นได้เนี่ยเราก็จะกลายเป็นคนที่มีเหตุผลเนาะกลายเป็นคนที่ เอ่อใช้ความคิดในการพูดมากขึ้นใช้ความคิดในการตัดสินใจมากขึ้นเนาะอ่าแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่สำคัญก็คือข้อข้อนี้ครับยอมรับผิดเมื่อทำผิดและกล่าวคำขอโทษอ่า เอ่อคนคนในยุคปัจจุบันเนี่ยครูเห็นหลายคนน่ะรู้สึกว่าไม่ไม่ค่อยที่จะยอมรับความผิดของตัวเองสักเท่าไรเนาะบางคนเนี่ยก็อาจจะแบบทำเป็นลืมทำให้แบบทำเป็น ลืมไปว่าความผิดของตัวเองยังมีอยู่เนาะทำเป็นว่าไม่เคยเกิดขึ้นอะไรอย่างงี้ ซึ่งการทำอย่างนั้นน่ะอาจจะทำให้คนที่โดนเรา คนที่เราไปทำกระทำเขาอะเขาอาจจะ ยังโกรธอยู่ยังอาจจะยังไม่ชอบหน้าเราอยู่เนาะเราก็ควรที่จะขอโทษเขาเนาะให้เขาเนี่ยคืนดีกับเราอะไรอย่างงี้ไม่ควรที่จะไปสร้างความบาดหมางกับคนอื่นไว้ให้มันเนิ่นนานเนาะเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าในอนาคตอะเขาอาจจะกลายมาเป็น อาจจะเป็นเจ้านายเราหรือว่าอาจจะเป็น เอ่อคนที่คอยช่วยเหลือเราในในภายหลังก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะขอโทษเนาะกับคนที่เราทำผิดด้วยเนาะไม่ควรที่จะทำเป็นเมินเฉยนะครับอา ต่อไปข้อสอง พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในการแก้ไขปัญหานะครับอ่าต่อไปเป็นเมื่อกี้เป็นข้อที่พึงประสงค์เนาะต่อไปเรามาดูดูไม่ดูไม่พึงประสงค์บ้างอ่าข้อแรกก็คือใช้กำลังในการตัดสินปัญหาสองพูดจาใส่ร้ายเพื่อนหรือกล่าวโทษเพื่อนเพื่อให้ตนเองพ้นผิด สามไม่ยอมฟังเหตุผลของคนอื่นสี่ใช้อารมณ์ตัดสินปัญหามากกว่าเหตุผล ห้าพูดจาด้วยถ้อยคำที่หยาบคายหกยึดถือความคิดของตนเป็นหลักอ่า ผมคิดว่าพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นข้อที่หกเนาะก็คือการที่ยึดถือความคิดของตนเป็นหลักอ่า เอ่อการที่เราจะเป็นคนที่มีเหตุผลได้เนี่ยเราต้องเกิดเราต้องเป็นคนที่รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นก่อนเนาะเพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะเอาความคิดของตนเองเนี่ยเป็นหลักเนาะเราควรที่จะฟังรอบข้างบ้างว่ารอบข้างเนี่ยพูดยังไงกับเราหรือว่าเขารู้สึกยังไงกับเราแล้วเราค่อยมาปรับปรุงตัวเองเนาะให้กลายเป็นคนที่เหมาะสมกับเพื่อนหรือว่าเหมาะสมกับคนรอบข้างเนาะเราไม่ควรที่จะยึดเอาตัวเองเป็นหลักเพราะว่าโลกโลกปัจจุบันเนี่ย มันเป็นโลกมันไม่ใช่โลกที่มันมันมันไม่มันไม่ใช่โลกที่หมุนรอบตัวเราแล้วมันเป็นโลกที่เราอะต้องหมุน เราต้องต้องต้องเอ่อต้องคอยปฏิสัมพันธ์หรือว่าคอยพูดคุยกับคนอื่นเนาะก็คือเราต้องอยู่ในสังคมร่วมกับผู้อื่นให้ได้อ่าไม่ใช่โลกที่เราจะมาอยู่คนเดียวได้แล้วเนาะอ่าเราควรที่จะปรับตัวเนาะไม่ควรที่จะยึดตัวเองเป็นหลักเนาะอ่า เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนที่มีเหตุผลเนาะในปัจจุบันนี้ อ่า ครับ ต่อไปเนาะอ่าโอเค เอ่อวันนี้ครูก็ขอสั่งการบ้านหน่อยนะครับเอ่อคราวที่แล้วครูสั่งข้อนี้ไปเนาะหน้าที่สามสิบสามเนาะครูสั่งข้อหนึ่งข้อสองไปเนาะคราวที่แล้ว ต่อไปข้อครูขอสั่งข้อสามข้อสี่อันนี้ครับ ข้อสามข้อสี่ด้านล่างนี้เนาะอันนี้อันนี้อันนี้ครับสองข้อนี้เนาะ อ่า ของตอนที่หนึ่งเนาะข้อสามสี่นะครับทำแค่สองข้อนะครับ ทำลงในสมุดเนาะเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปลงในไลน์นะครับพร้อมบอกชื่อจริงนามสกุลนะครับเดี๋ยวครูเช็คคะแนนให้เนาะส่วนเอ่อครูได้ลงเอ่อชิ้นงานชิ้นงานวิชาสุขศึกษาไปแล้วเนาะใครที่ยังไม่ได้ส่งก็ขอให้ทยอยส่งกันด้วยนะครับตอนหลังจะได้สบายๆเนาะจะได้ไม่มีงานค้าง อ่าวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ